ริญใจออกมาแล้วครับซึ่งจะเป็นผู้ร้องเพลงนี้ช่วยปรบมือให้อาจารย์หน่อยครับ เพลงที่จะบรรเลงคราวนี้นะครับ เป็นผลงานของสามท่าน เริ่มต้นด้วยคุณหมอวราวรเวชซึ่งจูงอาจารย์เจริญใจออกมาเป็นผู้ทำทางทางไทยสากลนะฮะอาจารย์เจริญใจเป็นผู้ทำทางขับร้องและคุณสุวิทย์บวรวัฒนาเป็นผู้ทำทางสำหรับบรรเลงเป็นแนวไทยนะครับ คือเพลงลบรอยแผลรักเถา พี่หมายฮะผมเรียนเชิญที่นี่สักสองนาทีได้ไหมฮะ เรื่องลบรอยแผลรักนี่ครับ ช่วยเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนิดสิครับ ว่า เพลงนี้ในเมื่อตอนแต่งเป็นเพลงไทยสากลได้คิดหรือเปล่าว่ามันจะกลายมาเป็นเพลงไทยแท้ครับ
ไม่เคยคาดฝันมาก่อนเลยครับว่าจะมีการนำมาประดิษฐ์เป็นเพลงเถาไทยครับ
แล้วใครใครเป็นคนต้นคิดทำอันนี้ขึ้นฮะเริ่มเดิมทีเดียวเนี่ย
อันนี้คือ คุณครูสุวิทย์บวรวัฒนาครับ
ครับ ฮะ แล้วแล้วเสร็จแล้วพอพี่หมายทราบแล้วแล้วรู้สึกเป็นไงฮะว่าจะต้องมาทำเป็นไทยรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมตอนนั้น
ก็เชื่อความสามารถของคุณครูครับ
นะฮะ
ครับ
ทีนี้เพลงนี้เนี่ยพอเป็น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 เพลง แบบเถาขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะฟังดูแล้วเนี่ยจำยังจำเพลงนี้ได้ไหมฮะหมายความเมื่อเป็นสามชั้นเนี่ยจำได้ไหมว่ามันเป็นเพลงเดิมของเรา
ตอนสามชั้นกับสองชั้นนี่ก็เพราะขยายกับย่อนะครับ
ฮะครับ
ทำนองก็เปลี่ยนออกไปบ้างแต่ก็ยังพอมีเขาครับแต่สองชั้นนั่นก็เป็นทำนองไทยสากล
ยังพอมีเขาใช่ไหมฮะ ฮะทีนี้เนื้อร้องนี่นะฮะว่าไงฮะ
ทั้งหมดครับ เนื้อร้องนี่ก็ ทีแรกก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะใช้เนื้อร้องอะไรนะครับ
ครับ
นี่ ก็เป็นเพลงที่ได้รับพระราชทาน
รางวัล
รางวัลเนื้อร้องมา
ฮะ ก็เลย
ก็เลยกราบเรียนครูสุวิทย์กับคุณครูเจริญใจว่า
ต้องใช้เนื้อเก่าละ
ขอใช้เนื้อเก่าเถิด
ครับฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเพลงไทยสากลเพลงหนึ่งนะฮะซึ่งกลายมาเป็นเพลงเถาไปแล้วต่อไปข้างหน้าจะต้องมีอีกเยอะเลยนะครับผมคิดว่าเราจะคุยกันเพียงสั้นๆแค่นี้เพราะมีเรื่องอีกเยอะนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอกราบเรียนเชิญ คุณสุวิทย์บวรวัฒนาหน่อยครับซึ่งท่านเป็นผู้แต่งทำนองเพลงนี้ฮะ ฮะเชิญนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่เท่าไหร่ฮะในในในจำนวนเพลงที่ได้แต่งไว้ครับ
แม่จำไม่ได้ครับเดี๋ยวจะเป็นแนวเพลงที่สิบ
ผม เพลงที่สิบเป็นจะได้นะครับเพลงแรกคือเพลงอะไรฮะ
ยะโสธร
ยโสธรนะฮะ
ครับ
ยโสธรนะครับ
ยะโสคือผมทำทางเปลี่ยนของพราหมณ์หยิกน้ำเต้าก่อน
อ๋อครับ
คล้ายๆกับเริ่มหัด
ครับ
ครับคุณครูย้อยก็เกิดมงคลซึ่งเป็นผู้
ครับ
ท่านก็ชมมีกำลังใจ
อันที่สองเนี่ยที่มีจุดสำคัญที่สุดคือมีพรรคพวกอยู่เยอะที่จะบรรเลงเพลงที่เราแต่งไว้นี่สิครับ
ก็ใช่ครับ
อันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับครับครับ
แล้วเผอิญคุณสุวิทย์ก็ดูแลวงวัชระบรรเลงซึ่งเป็นวงที่ต่อมาจากวงเตชนะเสนีนะฮะของครูเจือใช่ไหมฮะ
เตชนะเสนีครับ นะครับครูเจอเสนีวงศ์
อ่ะ ทีนี้คุณสุวิทย์วรวัฒนาเนี่ยฮะท่านเป็นคนที่มีความสามารถในการตีขิมอย่างหาตัวจับยากทีเดียวนะครับท่านต่อเพลงขิมจากใครฮะ
เอ่อเริ่มแรกทีเดียวคือคุณครูพร้อมครับ
ครูพร้อมฮะฮะ
ครับครูพร้อมนี่นะคุณครูมนตรีสามโมทท่านบอกว่าเป็นหลานของเจ้าคุณพระยาประสานดุริยศักดิ์
ครับ
เคย นำท่านไปตีระนาดทุ้มที่โรงละครปรีดาลัยสมัยก่อนที่อยู่ หลังโรงหวย
แล้วต่อจากครูพร้อมรักใครฮะ
ครูพร้อมแล้วก็ผมก็หยุดไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เล่นครับ
ไม่ได้ตีนะครับครับ
กลับมาแล้วก็เลยมาเรียนออร์แกน
ครับ
อ้อก่อนที่จะไปศึกษาที่ในต่างประเทศก็เรียนเพลงเดี่ยวครับครูพุทธนันทพล
ครูพุทธนันทพลนะนักตีขิมฝีมือเอกคนหนึ่งเลยฮะ
ครับ ซึ่งอันที่จริงนะครูพุทธนี่นะก็เป็นลูกศิษย์คุณครูพร้อมเหมือนกัน
อ๋อเลยครับฮะ
ครับเพราะเหตุว่าเวลาไปหัดนั่นนะไปไปพบกัน
อ๋อครับ
ครับคุณครูพร้อมบอกว่า นี่แหละเขาชื่อพุทธนันทพล
ครับครูพุทธก็เป็นคนเดี่ยวขิมเพลงลาวแพนอัดเสียงคนแรกในเมืองไทยนะฮะแล้วต่อมาที่จะเป็นอาจารย์มนตรี
ใช่ครับครับต่อไปครูย้อยครูย้อย
ครูย้อยก่อนนะแล้วจะถึงอาจารย์มนตรีใช่ไหม
ครับครูย้อยด้วยครับออกคู่กัน
ครับ ครับ ผลงานขิมของคุณสุวิทย์วรวัฒนานี่เป็นแผ่นเสียงสมบัติของชาตินะครับซึ่งเป็นแผ่นเสียงคุณภาพดีที่สุดชุดหนึ่งทีเดียวแล้วเพราะทุกเพลงเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีซาอู้ยังมีเดี่ยวออร์แกนอีกด้วยนะครับสำหรับเพลงนี้ใช้เวลาทำเป็นเถานานไหมฮะ
เพลงลบรอยแผลรักนะครับ
ครับใช่ครับ
ก็เฉพาะเพลงกันอยู่ในราวสัก ตั้งแต่ ก็สักสามชั่วโมงได้
สามชั่วโมงนะฮะค่อยๆทำแล้วก็
ครับสามสี่ชั่วโมงแต่ไม่ใช่ว่าเสร็จทีเดียวนะ
ครับ
คือต้องเอามาเกลาอีกทีหลัง
ครับฮะ
มาเกลาอีกอีกหลายครั้งจะฟัง
ก็เดี๋ยวเราคงจะได้ฟังอันที่จริงเพลงนี้ผมเคยออกอากาศทางวิทยุกระจายเสียงไปแล้วฮะฮะแอบแอบเอาออกไปก่อนเพราะพี่วราเอามาให้ครับ
อ๋องั้นนะฮะอ๋อ ครับ
ฮะนั้นก็เดี๋ยวผมจะเดินไปสัมภาษณ์อาจารย์เจริญใจที่นู่นฮะขอบพระคุณฮะ
อ๋อ
อาจารย์ฮะเพลงนี้อาจารย์แต่งเป็นเพลงแรกหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะฮะอาจารย์แต่งแต่งแต่งทางทางขับร้องเอาไว้แล้วอย่างน้อยๆตั้งสองหรือสามเพลงนะนะฮะ
ค่ะแต่งไว้หลายเพลงแต่นั่นเป็นเพลงไทย
อ่ะอ่ะ
ไทยนะคะเป็นเพลงไทย
ฮะมีมีอะไรฮะ
เพลงสาวสดสวย
ครับ
พญาสีเสา
ครับ
จินตราวาตี
ครับ
นะคะ
สามสามเพลงด้วยกันนะฮะอันอันอันนั้นก็เป็นไทยแท้ๆเลยนะครับแต่ว่าสำหรับคราวนี้เนี่ยอาจารย์เปลี่ยนจากสากลมาเป็นไทยเนี่ยนึกแปลกไหมว่าอาจารย์อาจารย์ทำไมกล้าทำฮะ
ไม่ใช่ ไม่กล้า
นะฮะ
ฮะ คุณหมอวราและคุณสุวิทย์มาขอให้ทำ
ครับ
เด็กก็ไม่ ไม่ไม่กล้าทำอ่ะเพราะว่า
ฮะ
ชื่อเพลงก็ก็ก็ไม่เหมือนหมอก็เป็นคนร้องเพลงไทยเราก็ไม่เคยร้องเพลงชื่อเพลงอย่างนี้อย่างเงี้ยใช่ไหม <laughs> แล้วเนื้อร้องก็ไปอย่างนี้อย่างนี้อีกใช่ไหม
ฮะ
เราคนไทยก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยเพลงตลอดมาก็เอาเนื้อพระราชนิพนธ์ต่างๆก็ชักจะ
ทีแรกไม่ค่อยแน่ใจนะฮะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยจะดีนะ
ครับ
แต่ว่าคุณหมอวราบอกไม่เป็นไรหรอกร่วมสมัย ดิฉันก็เห็นว่าคุณหมอวราเนี่ยเธอเป็นคนมีความหวังดีกับพวกเราชาวดนตรีไทยมาก ก็ จะลองดู นะฮะ ก็ไม่แน่ใจนักนะฮะเพราะว่า คือข้อดีข้อเสียที่ดิฉันรู้สึกมันมีอยู่ว่า คนที่นิยมเพลงสากลเนี่ยเขานิยมอยู่แล้ว แล้วก็ร้องติดแล้วใช่ไหมฮะทีนี้ถ้าเผื่อดิฉันมาร้องเนี่ย
ฮะ
มันก็อย่างนั้นแหละคนที่ชอบเพลงสากลก็คงจะไม่สนใจ ทีนี้พวกนักดนตรีไทยพวกเราเองเนี่ยถ้าเผื่อดิฉันเกิดทำไม่ดีขึ้นมาเขาก็คงจะนึกเป็นห่วงดิฉันว่าเออเขาก็ดีอยู่แล้วไง ไม่เห็นเคยต้องมาทำเพลงสากลเกิดจะลุกขึ้นทำเนี่ยก็ไม่ค่อยจะจะไว้ใจตัวเองกันเพราะเพลงนี้แปลก
ครับ ลองร้องดูทีแรกอาจารย์ รู้สึก
ก็ ก็งั้นนะคะก็ ทีนี้จะให้ดิฉันไปร้องอัดเทปดิฉันก็ไม่ค่อยจะกล้า <laughs>
อันนี้เป็นเป็นเป็นอีกก้าวหนึ่งนะฮะของวงการดนตรีไทยนะฮะซึ่งผมเห็นใจอาจารย์เจริญใจมากทีเดียวเพราะว่าท่านกำลังทำอะไรแปลกไปจากที่เคยทำมาแต่ก่อนเก่าแต่ผมก็ว่าก็เป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งเหมือนกันเผื่อว่าจะมีใครแก้แก้เผ็ดวงดนตรีสากลซะบ้างเพราะว่าสากลขโมยเพลงไทยไปซะเยอะแต่เยอะแล้ว
ค่ะทีนี้เราก็เอามาซะทั้งเพลงเลย
นะฮะ
มาจัดให้ละเอียดเรียบร้อยเป็นแบบของเราเอง
ฮะ
ทั้งตั้งแต่สามชั้นสองชั้นและชั้นเดียว
ครับ
แล้วก็ให้นิตยาเป็นคนร้องก็อัดเทปไปแล้วนะฮะ
ครับ
ทีนี้วันนี้ คุณหมอวราก็ให้มาร้อง ดิฉันก็ก็เกรงใจคุณหมอวรา <laughs> แล้วเนี่ยก็เป็นหวัดเพราะยังจะหาย
อาจารย์เจริญใจเคยบอกผมไว้ฮะบอกว่าถ้าเป็นหวัดวันที่หนึ่งถึงวันที่สามเนี่ย จะร้องเพลงดีไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่ วันที่หนึ่งเท่านั้น
อ๋อเอานี่อาจารย์เป็นมากี่วันฮะ
แล้วก็ แล้วก็หายใหม่ๆก็ไม่ได้อีกเพราะว่าเป็นแล้วมันก็เลยลงไป
เหรอครับ
เพราะงั้นการเป็นคนร้องเนี่ยไม่ค่อยจะมีความสุขนักหรอก ตลอดเวลาเพราะต้องระวังตัวประเดี๋ยวเกิดจะถูกร้องขึ้นมาพอตั้งแต่บอก
นะฮะ
วันที่จะร้องก็ ไม่ค่อยสบายแล้วต้องระวังตัว
ที่จริงอาจารย์ร้องเพลงมาตั้งแต่แปดขวบนะฮะ ร้องวังวังบังพรมมาตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วอาจารย์ก็ร้องอัดแผ่นเสียงไว้อะไรต่างๆเนี่ยยืดยาวมาทีเดียวชีวิต ของอาจารย์นี่ทางด้านดนตรีนี่ต้องเรียกว่าอาจารย์ทำมานาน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  หลายรัชกาลทีเดียวนะฮะเป็นมโหรีหลวงในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะฮะอาจารย์ก็ร้องเพลงอัดแผ่นเสียงด้วย ผมไปค้นเจอแผ่นเสียงที่อาจารย์ร้องรัชกาลเจ็ดนะฮะ
หก
วงวงมโหรีข้าหลวงของที่อาจารย์บอกนะฮะ
อ๋อเหรอคะเพลงเพลงอาถรรพ์นะฮะ
ครับเจอแผ่นเสียงด้วยฮะที่อาจารย์ มีอีกอันหนึ่งฮะต่างหากครับ
อ๋อ
ซึ่งอาจารย์ร้องไว้นะครับที่อาจารย์ก็ลืมไปแล้วก็มีฮะแต่ว่าวันนี้พวกเราจะได้ฟังเสียงร้องของอาจารย์อีกนะฮะในเพลงลบรอยแผลรักเถาซึ่งอาจารย์คนแต่งทำนองร้องเอง แล้วก็เชื่อว่าเราคงจะได้ ชื่นชมแล้วก็ฟังสิ่งที่แปลกใหม่ในวันนี้ด้วยความตั้งใจดีของอาจารย์เป็นสำคัญผมกราบขอบพระคุณอาจารย์นะ
แต่ก็ แต่ก็จะต้องเรียนด้วยว่าถ้าเผื่อไม่ดีก็อย่าว่าเลย เพราะไม่เคยทำ ดูสิฮะ ไม่ใช่ เออ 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 เหมือนโดน เอ ย คมมีด เชือนคลีด เอย หัวใจ เอ ย เอ ย ทิ้ง รอย เอ ย แผลใหม่ เอ ซ้ำไป ซ้ำมา บาปกรรม คนรัก เอ่ย จึงนี้ นะ เอ่ยให้ช้ำชะมา หัวหมุนหุ่นง พะวงพะวัง แล้วจน กระทั่ง ฉัน ผ่านพบเมื่อเธอ สุดเนื้อใจ ไม่ใฝ่ ฝันเพ้อ เพราะกลัว เจอเจอ รักก็ ผิดหวัง แต่แล้วความดี ที่เธอ สรรสร้าง บุกเบิกทาง ความรัก สว่างอีกครั้ง ปลุกชีวิตจิตฮึกเหิม เพิ่มพลัง สร้างความหวัง ภายใน โออา เนื้อในแผลใจฉัน เพิ่มเช้าเย็น ลบรอยแผลเป็นหายเช่น เมื่อเดียว โอ้ความรักมีพลัง อย่างนี้ สร้างทุกข์สุขทวีตราบรัก ยังมีหวัง
กราบขอบพระคุณอาจารย์เจริญใจ เป็นที่สุดเลยครับ คนที่ร้องเพลงเพราะสักอย่างแล้วไม่ว่าเพลงอะไรจะใหม่จะเก่าร้องทีไรก็จับใจทุกทีไป อันนี้เป็นความจริงซึ่งผม พูดมาจาก มาจากความรู้สึกแท้ๆเลยนะครับไม่ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงใหม่ที่สุดนะฮะแต่ว่าอาจารย์ร้องแล้วก็เพราะทุกที แล้วก็ทางดนตรีนั่นก็น่าฟังมากทีเดียวนะครับ ก็ เป็นผลงานซึ่งเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าจากเพลงไทยสากลนั้น เราจะเอามาทำเป็นเพลงไทยแท้ออกมาในรูปของเพลงเถาได้ ถ้ามีนักดนตรีฝีมือดีๆร่วมกันทำอย่างนี้นะครับ ผมว่าอาจารย์ จะพักได้แล้วฮะอาจารย์ช่วยช่วยฉายไฟให้ทางเดินอาจารย์กลับหน่อยฮะ ช่วยปรบมือให้อาจารย์อีกครั้งครับ